ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ฟรีแลนซ์ทำเกี่ยวกับประกันนะคะ เราก็อยากซื้อบ้านนะคะ เราก็ต้องเตรียมอะไรบ้างหลักๆ ก็จะมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ ทะเบียนสมรสแล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อถ้ามีการเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นรายได้ของเรานะคะ ก็จะเป็น หนังสือรับรองจากตัวบริษัทของเรานะคะ ต้นสังกัดนะคะ แล้วก็หลักฐานการเสียภาษีของเรานะคะ ทางสรรพากรนะคะค่ะ แล้วก็บัตรตัวแทนนะคะ ที่เรามีการสอบผ่านในส่วนที่เป็นใบประกาศนะคะ ในส่วนที่เป็นตัวแทนประกัน แล้วก็สลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังของเรานะคะ 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ ถ้าเกิดเรามีรายได้ทางอื่น หรือว่าเราจะมีส่วนที่เป็นเงินออมนะคะของเรานะคะ ในรูปแบบประกันที่เราทำไว้เองนะคะ อันนี้ก็แสดงให้กับทางแบงค์ได้นะคะ แล้วก็มีโฉนดที่ดิน หรือว่าเรามี ส่วนที่เป็นรถนะคะที่ปลอดภาระแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเรามีการออมทรัพย์ในรูปแบบต่างๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเสริมเพิ่มให้กับทางแบงค์เพื่อยืนยันความมั่นคงของเราได้ด้วยนะคะ และตัวบูโรปัจจุบันของเรานะคะ ส่วนที่เป็นบัตรเครดิตที่เรามีอยู่หรือบัตรงวดรถก็จริงนะคะ ก็ขอให้ชำระให้ตรงตามบูโรที่เรามีนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะสามารถยื่นซื้อบ้านได้แล้วนะคะ เพื่อนนะคะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจ Facebook เกล้าลฏาและช่องทาง Channel เกล้าลฏาของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ